พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็มาคุยกับคู่อริผม ไม่ใช่คุยกับคุยถึงคู่อริผมนะครับอัจฉริยะครับเรืองรัตนพงศ์นะครับ เดี๋ยวนี้เขาดังแล้วนะเขาไปไกลแล้ว เขาไม่ได้ธรรมดาแล้วนะ เขามีชื่อเสียงระดับประเทศนะเขากล้าที่จะชนกับ รองโจ๊ก บิ๊กโจ๊ก แล้วก็หลายไฟท์นะครับที่เขาโจมตีบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กไม่กล้าหือ คนที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในอนาคตแต่ไม่กล้าหือกับคนอย่างคุณอัจฉริยะผมก็ไม่เข้าใจเลย ว่าทำไม เขาซ่อนอะไรเขากบไตอะไรไว้หรือไง นะครับหรือว่าเป็น นิสัย ของบิ๊กโจ๊ก ที่ไม่เอาเรื่องไม่ถือหา เขาเรียกอะไรไม่ถือสาหาความกับใคร ก็ เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ นะครับ อัจฉริยะเขานำตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับร่วมสิบนาย ไปที่อัยการ สูงสุด ไปที่สำนักอัยการสูงสุดแล้วก็ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ให้กับตำรวจทั้งสิบนายนี้ ในคดีที่บิ๊กโจ๊กนะ กล่าวหา ว่ามีส่วนร่วมในการรับ เงินผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์รวมหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน ที่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนี่เป็นเป็นราคาโมเป็นราคาคุยจริงๆมันไม่ถึงหรอกมันก็หกสิบเจ็ดสิบล้านทำนองนี้หกสิบกว่าล้าน นะแล้วก็กล่าวหาคนที่เป็นคนสนิทของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบ.ก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ย กล่าวว่าคนสนิทคนเนี้ย เป็นผู้รับนั่งเคลียร์คดี ระหว่าง ผู้การจังหวัดชลบุรี กับ ไอ้พวก เจ้าของเว็บพนัน คุณอัจฉริยะไม่ได้บอกว่าใครนะครับแต่คนที่ร้อนตัว ก็คือพันตำรวจเอกแดนไพรแก้วเวหนนะครับ ซึ่งเป็นรองผบกสสสตมนะครับ ก็ออกมาปฏิเสธนะครับคุณอัจฉริยะไม่ได้เอ่ยถึงชื่อท่านนะแต่ท่านก็มาปฏิเสธ ชื่อเพราะนะครับแดนไพร ก็กล่าวว่าตอนที่คดีที่คุณอัจฉริยะพาดพิงนะครับเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ นายบอย หนึ่งในผู้ต้องหาหลบหนีออกนอกประเทศและได้เปิดเผย รูปที่ตนนั่งพูดคุยกับนายบอยนะครับ พันตำรวจเอกแดนไพรก็บอกว่า ยืนยันว่า นั่งคุยจริงแต่ไม่ได้คุยเรื่องการพาหลบหนี และเรื่องที่คุย ก็เป็นคดี ไม่ใช่คดีรีดทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท ก็คือนั่งคุยกันจริงนะครับแต่ไม่ใช่อย่างที่คุณอัจฉริยะกล่าวหา นั่นแหละครับ เรื่องของเรื่องก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วหลังจากที่พันตำรวจเอกแดนไพรออกมา ชี้แจงอย่างนี้คุณอัจฉริยะก็สวนกลับทันที บอกว่ามีหลักฐานชัดเจนมีคลิปเสียงด้วย มีอะไรเรื่องราวแล้วก็ในบอยคนเนี้ย จะกลับประเทศไทยเพื่อมาสารภาพแล้วก็มาเล่นงานไอ้พวกนี้ทั้งหมด เอาครับตอนนี้มันโอลโพโอละแม่กันไปแล้ว นะครับตกลงว่าผมจะต้องเชื่อใครนะครับระหว่างบิ๊กโจ๊กกับ อัจฉริยะ เพราะตอนนี้ผมเป็นคนกลางคนที่นั่งฟังอยู่ บิ๊กโจ๊กพูดอย่างอัจฉริยะพูดอย่าง แล้วมันจะเป็นยังไง หรือต้องรอ รอจนคดีถึงสิ้นสุดหรือไงมันก็คลุมเครืออยู่อย่างนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง มันมีอะไรรับลมคมในมันมีอะไรมากมายคุณอัจฉริยะกับไตอะไรไว้ทำไมบิ๊กโจ๊กต้องกลัวหรือกำลังอยู่ในขั้นเคลียร์กันอยู่ระหว่างบิ๊กโจ๊กกับอัจฉริยะ ขั้นเคลียร์ขั้นต่อรองอะไรกันอยู่ผมก็ไม่รู้ นะครับ เรื่องนี้มันก็รู้สึกจะทำแม่งทำแม่งยังไงพอสมควรนะครับ แล้วผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าคุณอัจฉริยะมาพูดถึงบิ๊กโจ๊กหลายต่อหลายหนมาพูดถึงลูกน้องมาพูดถึงนู่นนี่นั่น แต่บิ๊กโจ๊กก็ไม่ออกมาตอบโต้อะไรเลยไม่ได้ถือสาหาความอะไรเลย นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในเรื่องเกี่ยวกับ พนันออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับผู้การจังหวัดชลบุรีจะหลุดจากคดีไหมจะสาวไปถึงไหม นะแล้วจะมีคนใหญ่กว่าผู้การจังหวัดชลบุรีไหมบิ๊กโจ๊กจะรู้เรื่องเหล่านี้ไหมมีส่วนได้เสียกับเรื่องเหล่านี้ไหม เดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับอัจฉริยะเขาคงจะกัดไม่ปล่อย แน่นอน นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็ยังสงสัยสงสัยงงๆอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ดูกันต่อไปนะครับเนี่ยก็ตามมาซื้อกล้วยตากผมนะครับกล้วยตากบางกระทุ่ม กล้วยตากที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยก็คือกล้วยตากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับ ผมขายห้าซองสองร้อยบาทนะครับ ผมได้รับฉายาจากคุณวันอยู่บำรุงตั้งฉายาให้ผมว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตากขอบคุณขอบคุณไปอย่างสูงผมชอบ มากเลยจริงๆครับ ท่านที่ต้องการจะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชคนะครับ รุ่นนี้จ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขต ศิลปาจารย์แห่งชาติในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีบรรจงสร้างนะครับ พระพุทธชินราชใน การที่โรงหล่อสกุลช่างจ่าทวีทำรับรองสวยงามมากและราคาขึ้น ทุกวันเลย ทีเดียวนะครับ มีหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้ว หน้าตัก เก้า นิ้ว หน้าตัก สิบสอง นิ้วนะครับ สอบถามละเอียดมา มีเหรียญครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท inbox เข้ามาคุยกับผมครับ ใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย add ไลน์มาคุยครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันจะขึ้นหน้าจอ ท่านที่สนับสนุนผม ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตามชมนะครับ ใครที่เข้ามาในช่อง YouTube เข้ามาดู แล้วก็ยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้ว ก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน